วงแรกก่อนนะคะช่วงแรกเราต้องเก็บงานนิดนึง
ค่ะ อันนี้คือการเริ่มต้นใช่ไหมคะป้า
ค่ะเริ่มต้นเริ่มต้นต้องเก็บงานนิดนึง
คือต้องมีไหมมาต่างหากด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะเพราะงั้นเดี๋ยวมันจะหลุดไปหมดเลย
อ๋อ ก็คือต้องหาไหมขนาดสักพอประมาณ
ค่ะคือใช้ใช้เชือกฟางหรืออะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีไหมนี่แต่ไม่ต้องไปตัดไอ้ของในกลุ่มมันให้เสียของ
อืม ค่ะ คือใช้เศษๆมันก็ได้
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ มาผูกก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะผูกขั้นต้นไว้ก่อน
อืม
นะคะเมื่อ
ตอนแรกก็ยังมองไม่เห็นนะคะ คุณผู้ชมว่ามันจะออกมาเป็นผ้าพันคอได้ยังไง แค่ซิกแซกไปซิกแซกมาแล้วทำไมมันมาออกมาเป็นแบบนี้ได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคงต้องรอดูกันไป อืม อ๋อ แสดงว่าที่เราเห็นสีสีเนี่ย คือผืนนึงมันมีหลายสี แสดงว่าเป็นที่ไหมใช่ไหมคะ
ค่ะที่ใหม่
แล้วอย่างนี้ถ้าเราอยากจะได้ไหมที่เป็นสีพื้นได้ไหมคะป้า
ได้ค่ะได้
แล้วมาใส่ลายเอาเอง
ได้สลับกันเองก็ได้ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ อันนี้เริ่มต้นจะยุ่งยากนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเริ่มต้นไปได้สวยแล้วเนี่ย ต่อไปก็ คงจะง่ายขึ้นเยอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อืม แถวหนึ่งมันมีใช้ตะปูกี่ตัวคะป้า
เอ่อตอนนี้สิบห้าหลักค่ะ
สิบห้าหลัก
ค่ะ
คือออกมาผืนเท่านี้เลยใช่ไหมคะมาตรฐาน
ค่ะ มาตรฐาน
ขนาดพอดีคอเรา
ก็ถ้าเกิดสูงถ้าเกิดคนสูงหรืออ้วนนี่ใช่ไหมคะก็เพิ่มเพิ่มไหมไปอีกนะคะ
เพิ่มไหม
ค่ะเพิ่มไหมไปอีก
ให้ความยาวมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าพูดถึงความกว้างก็ก็พอดีแล้ว
ทราบมาว่าป้าแนเนี่ยถักขายออกงานต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเป็นไงคะออเดอร์ลูกค้ามีเข้ามาทุกวันไหมคะป้า
มีค่ะช่วงนี้จะเยอะค่ะเพราะมันใกล้จะหน้าหนาว
อืมทำไม่ทันเลยสิเนี่ย
ใกล้หน้าหนาว ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคงจะได้มาเป็นลูกมือป้าแนะแน่ๆเลยนะคะ ก็คือวกไปวนมานี่สองรอบใช่ไหมคะป้าซิกแซก
สองรอบค่ะ
คือดูเหมือน
ถึงรอบนี้ก็จะได้ลายหนึ่งอะค่ะ
ดูเหมือนจะยากนะคุณผู้ชมที่ว่ามองตะปูมันเยอะไปหมดเลย แต่ว่าพอลงมือทำจริงๆเนี่ย ก็ไม่น่าจะยากเพราะว่าแค่พันไปพันมาสลับตรงข้ามเขาเรียกว่าสลับฟันปลาหรือว่าซิกแซกนั่นเอง
ใช่
ก็คือตัวเว้นตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
คือเราเราเราทำอย่างนี้เวลาว่างแล้วเราวางมือได้
ค่ะ
ไปทำอย่างอื่นก็ได้
อ๋อมีหน้าล่ะเห็นป้าแนะคุยเหลือเกินว่า
ค่ะ
วันหนึ่งถักได้สองผืน เพราะเท่าที่ทราบเนี่ยคนที่ถัก knitting จริงๆเนี่ย เผลอๆสองวันอาจจะยังไม่ได้ถึงผืนใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะ
แต่นี้จะง่ายค่ะ
อย่างนี้ถ้าคุณผู้ชมที่เขาสนใจที่จะมาเรียนก็มาเรียนได้ใช่ไหมคะป้าแนะ
ได้ค่ะได้ เปิดโอกาสให้
ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปหลังจากที่ล็อกแล้ว
อันนี้ก็จะดึง ดึงดึงอันอันอันที่หนึ่งขึ้นมา
ค่ะ
นะคะ ดึงขึ้นมา
อ๋อมันเราพันสองรอบ
ค่ะ
แต่มันก็คือไหมมันจะมีสองเส้นบนกับล่าง
ค่ะ
ให้ใช้เข็มฟักเนี่ยงัดไหมเส้นที่อยู่ข้างล่างขึ้นมา
ใช่ค่ะ
อืมทำด้วยความชำนาญนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดิฉันก็ตาอาจจะมองไม่ค่อยทัน <laughs> นะคะ แต่ว่าช่วงแรกค่ะคุณผู้ชมอะไรทุกอย่างแหละว่าอะไรที่เรายังไม่ชินเนี่ยนะมันก็จะ
มันจะยากหน่อย
รู้สึกว่ายาก
ค่ะ
เดี๋ยวดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะมาอยู่กับป้าแน่ทั้งวันเลยจะได้ถึงผืนหรือเปล่านะคะ อืม
เมื่อเสร็จแถวไปแล้วใช่ไหมคะก็ต่อได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อก็พันสลับไปสลับมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะตลอดเลยตลอดทั้งผืนเลย
อืม
นะคะก็เริ่มเริ่มแถวที่สองนะคะ
อันนี้ไม่ต้องมาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
อืม
นะคะ
ตัวเว้นตัวหนึ่งนะคะก็คือตามรอยเดิมนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตามรอยเดิม
ไหมสามกลุ่มนี้เท่ากับความยาวประมาณกี่กี่เซนคะป้า
ประมาณได้สักสอง อันนี้อันนี้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้วัด <laughs> แต่ก็ลองลองวัดจากจากตัวคนเลยเงี้ยค่ะว่ามันโอเคอ่ะ
อืม ก็คือมันจะยาวพอดีครึ่งนะคะพอดีหน้าอก
พอดี เนี่ย
อืมแสดงว่าเอ่อคนที่ว่าทำเนี่ยอยากจะได้สีไหนหรือว่าอะไรคือแต่งลวดลายแต่งสีเอาตามใจชอบเลย แล้วในการเปลี่ยนสีแต่ละครั้งล่ะคะป้า
ได้ ใช้เชือกใช้ผูกธรรมดาแหละค่ะ
อืม
ม้วนต่อม้วนมาผูกกันเงี้ยซึ่งได้
ปัจจุบันนี้มีลูกศิษย์เยอะหรือยังคะ
เยอะค่ะไม้ไม่ทันค่ะ
ไม้ที่มาทำไม่ทัน
ไม่ทัน
โอ้ แล้วในเมื่อเอ่อ คนสนใจเกี่ยวกับการถักไหมพรมแบบนี้เยอะแล้วในส่วนของชิ้นงานอื่นๆของกลุ่มเราล่ะคะป้า ทราบว่าทางกลุ่มป้าเนี่ยรับทำดอกไม้จันทร์ให้ตามงานด้วย
ค่ะ
ทำเองด้วยใช่ไหมคะตรงนี้
ทำเองค่ะ
อันนั้นก็คือไม่ทิ้งหรือว่ายังไงคะ
ไม่ทิ้งค่ะ
ป้าได้ทำอย่างนี้มานานหรือยังคะ
เออเป็นส่วนมากจะ เป็นอาชีพแล้วอะค่ะนานแล้วค่ะ
อืมก็คือมีลูกค้ามาได้ตลอดทั้งปี
ค่ะ
อ๋อนะคะ
ค่ะลองไหมคะ ลองไหมคะ
<laughs> จะดีเหรอคะ เอาละค่ะ
ลองเลยค่ะ
ถึงคราวสำคัญแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะคะว่าผลงานของพิธีกร อ๋อ
จับ
แค่การจับก็ไม่เหมือนปาแนะแล้วนะคะก็คือวางวางกับพื้นได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
เพราะว่าดิฉันถนัดมือซ้าย อ๋อก็อย่างนี้ใช่ไหมคะป้า
ค่ะ
วนมา
อันนี้ก่อนค่ะอันนี้
ออกมา
ค่ะ
อันแรกก็พลาดซะแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะปึ๊บมา จะเห็นได้นะคะว่า เริ่มแล้วค่ะเริ่มพันแล้วค่ะ จะเห็นได้ว่าความชำนาญมันต่างกันจริงๆนะคะ นี่
ค่ะ
ถ้าใครได้โชคดีได้ใช้ผ้าพันคอผืนนี้นะคะรับรองว่าจะอบอุ่น อาจจะถึงขั้นร้อนเลยก็ได้นะคะเพราะว่าคนทำในเหงื่อตกเลย วนไปวนมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะว่ามันจะออกมาเป็นรูปร่างอย่างนี้
ก็จะเป็นลายสวยงามไปในตัว
ตอนนี้ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งสอนให้ผิดใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะ
อืม นะคะ ก็คือวนพันวนอีกรอบนึงมีเคล็ดลับอะไรไหมคะป้าแนะ
ค่ะ
ในการทำ
เออในการทำ ก็ไม่มีอะไรคือทำให้สบายๆเท่านั้นเองค่ะ
อืมไม่ต้องเกรงซึ่งตอนนี้
ไม่เกรงค่ะ
ตอนนี้ที่ฉันเป็นเป็น
ค่ะไม่ต้องเกรงค่ะ
เป็นอยู่นะคะต้องดึงตึงไหมคะไหมที่จะสลับไปสลับมา
ไม่ต้องตึงเท่าไหร่ค่ะ
แค่ไม่ให้มันหย่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้อันนี้แค่ ตาแรกเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชม
ดูแล้วเหมือนทำยากนะ
ค่ะ แล้วนี้ก็พันมาตรงนี้
ค่ะพันเก็บงาน
กับพันเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
ทีนี้ก็ถึงคิวละแงะ
ค่ะดึงออก
ถึงคิวแงะอันนี้เอาออกไว้ก่อน อ้าว <laughs> เนี่ยอันนี้มันก็หลุดหมดดิค่ะป้า
เอาอันอันอันนี้ก่อนอ่าโอเคอันถ้าได้สองแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อโอเคค่ะ
ก็มาฝั่งนี้
อ๋อก็แงะไล่มาทีละอัน
ค่ะทีละอันค่ะ
อ๋อ โหมันดิฉันไม่ค่อยถนัดเรื่องงานฝีมือค่ะ
อ๋อ
<laughs> แต่ว่า เอ้ย ดูเก้ๆกังๆนะคะแต่ว่าคุณผู้ชมหลายท่านดูก็คงจะสนใจ มีคำแนะนำอะไรสำหรับมือใหม่หัดทำไหมคะป้า
อันนี้เป็นงานที่ง่ายที่สุดแล้วอะค่ะ สำหรับงานโครเชต์นะคะเพราะอย่างนี้เห็นไหมคะถักมาจะยากอย่างเงี้ย นี้ถักก็จะยาก
อย่างผ้าปูโต๊ะที่เราใช้อยู่ในขณะนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่นี่เป็นงานง่ายๆซึ่งใช้เวลาไม่มากไงคะก็ทำทำได้ออกมาเป็นผืนหนึ่งก็ได้สตังค์ใช้แล้วค่ะ
ค่ะ อืม
เตรียมไว้สำหรับงานหน้าหนาว
สำหรับอาชีพเสริมโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ทราบว่างานพระสมุทรเจดีย์เนี่ยป้าก็ไปขายด้วย
ค่ะ
โอ้ ก็ ก็งัดสลับมาเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ เห็นไหมคะก็เก่งแล้วอะค่ะ
ว้าวคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจเนี่ยจะบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องมาเรียนกับฉันค่ะมาเรียนกับป้าแนทดีกว่า
ใช่ <laughs>
เดี๋ยวเรียนไปได้วิชาไปผิดๆจากหนาวจะทาน <laughs> จากอุ่นจะทำให้ร้อนกันไปเปล่าๆนะคะ
อันนี้ อันนี้อัน
นี่อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วอ๋อข้ามไปหนึ่งอัน
ค่ะ